สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยประเทศสมาชิก สิบ ประเทศ ได้แก่ ไทย เมียนมา ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน และสิงคโปร์ อาเซียนเป็นองค์กรระดับภูมิภาคที่ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีกลุ่มที่จัดตั้ง ห้า ประเทศได้แก่ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ในเวลาต่อมาได้มีประเทศต่างๆ เข้าเป็นสมาชิกเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บรูไน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวียดนาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ลาว และเมียนมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กัมพูชา จุดมุ่งหมายของอาเซียน เพื่อส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทำให้เกิดการลงทุนในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มมากขึ้น ส่งเสริมสันติภาพ เสถียรภาพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยกำหนดเป้าหมาย สาม ด้านสำคัญ หรือ สาม เสาหลักประชาคมอาเซียนได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน อาเซียนได้มุ่งเน้นความร่วมมือเพื่อธำรงรักษาสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาคตลอดมา โดยได้มีการจัดทำและผลักดันให้ทุกประเทศในภูมิภาคให้เกิดความสำคัญและความยึดมั่นในสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อาเซียนได้ขยายความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มเติม จากอัฟตาเพื่อให้การรวมตัวกันทางเศรษฐกิจมีความสมบูรณ์แบบและมีทิศทางที่ชัดเจน โดยได้ขยายความร่วมมือไปสู่การค้าบริการ การเชื่อมโยงทางด้านอุตสาหกรรม เช่น การจัดตั้งเขตการลงทุนอาเซียน มีจุดประสงค์ เพื่อให้อาเซียนมีความได้เปรียบ และดึงดูดการลงทุนจากภายนอกและในภูมิภาค โดยการเปิดตลาด และให้การปฏิบัติเยี่ยงคนชาติ ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ความร่วมมือทางด้านสังคมในกรอบอาเซียน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ทุกด้านให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดี ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีความมั่นคง พร้อมรับมือกับผลกระทบ อันเนื่องมาจากการรวมตัวทางเศรษฐกิจ มีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ มรดกทางวัฒนธรรม และมีสำนึกร่วมในอัตลักษณ์ของภูมิภาค สัญลักษณ์ของอาเซียนคือ รูปรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน รวงข้าวสิบต้น หมายถึง ประเทศสมาชิก สิบ ประเทศ สีน้ำเงิน หมายถึง สันติภาพและความมั่นคง สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สีแดง หมายถึง ความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งสัญลักษณ์อาเซียนได้ปรากฏอยู่บนธงอาเซียน บนพื้นสีน้ำเงิน ซึ่งหมายถึง สันติภาพ ความมั่นคง ความเป็นเอกภาพ และความเป็นพลวัตของอาเซียน